กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ พบกับผม Coconut Station คนรักรถไฟนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนั่งรถไฟไปเที่ยวที่สวนสนประดิพัทธ์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะครับผมเป็นขบวนรถธรรมดาที่ 261 กรุงเทพสวนสนประดิพัทธ์นะครับ โดยผมจะไปลงที่สถานีสวนสนประดิพัทธ์ซึ่งเป็นปลายทางของขบวนนี้นะครับ เราไปขึ้นรถไฟเที่ยวกันเลยดีกว่านะครับ
ตอนนี้ผมก็ถึงที่สวนสนประดิพัทธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มากับเพื่อนร่วมเดินทางนะครับผม
ครับผมชื่อ Mander Sim นะจากช่อง Mander and Hockey Sim นะครับ
โอเคนะครับผมก็ขอบคุณพี่แมนเดอร์แอดมินช่อง Mander and Hockey Sim นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม YouTube TikTok ด้วยนะครับผม
แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับ
โอเค อย่าลืมไปกดติดตาม 3 แพลตฟอร์มนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมทะเลกันเลยนะครับ
เรามาชมทะเลชายหาดสวนสนประดิพัทธ์กันนะครับผม บรรยากาศของที่นี่ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ที่นี่นอกจากจะมีชายหาดแล้วเนี่ยยังมีภูเขาด้วยนะครับผมเหมาะมากที่จะมาถ่ายรูปเช็คอิน ชายหาดสวนสนประดิพัทธ์นอกจากจะมีทะเลภูเขาแล้วก็มีต้นไม้ให้เราได้ชมความสวยงาม และก็ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ ก็ยังมีรีสอร์ทที่พักให้เรามาพักกันได้นะครับ วิธีการมาเที่ยวที่สวนสนประดิพัทธ์ก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่นั่งรถไฟจากกรุงเทพมาลงที่สถานีสวนสนประดิพัทธ์นะครับ เมื่อพูดถึงชายหาดแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเสียงคลื่นของทะเลนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ
สำหรับสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ผมฟังเสียงคลื่นไปฟังเสียงคลื่นมารู้สึกฟินมากๆเลยนะครับผมแล้วมันทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะมา ผ่อนคลายมาชิลๆกับบรรยากาศอะไรแนวนี้ ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมไปชมทะเลสวนสนประดิพัทธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่สถานีรถไฟนะครับ เพื่อที่จะกลับบ้านนะครับผม
เดี๋ยวไม่ทันขบวน 262
ใช่ครับเดี๋ยวไม่ทันขบวนรถธรรมดา 262 นะครับผมตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่าย 2:28แล้ว เอาจะรอเลยวิ่งดิวิ่งวิ่งไปเร็วเร็ว เร็ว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 
ตอนนี้ผมมาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมากับขบวนรถธรรมดาที่ 262 สวนสนประดิพัทธ์กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ขบวนรถออกไปแล้วนะครับ
สำหรับคลิปนั่งรถไฟเที่ยวสวนสนประดิพัทธ์ก็ได้จบลงแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Coconut Station คนรักรถไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ